หัวเราะเยอะๆยิ้มเยอะๆมีประโยชน์อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะคุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่เวลาเรายิ้มหรือหัวเราะเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าภาษากายของเราและเมื่อภาษากายของเรามันยิ้มบ่อยๆมันหัวเราะบ่อยๆเจ้าจิตใต้สำนึกของเราก็จะทำงานรับใช้เราว่าโอ้เจ้านายของฉันสั่งให้ฉันหัวเราะเบิกบานมีความคิดด้านดีก็จะดึงชุดข้อมูลที่เป็นเรื่องราวดีๆการแก้ปัญหาสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นเขาจะหยิบไฟล์ข้อมูลด้านแก้ปัญหามาช่วยคุณกลับกันค่ะถ้าคุณรู้สึกหน้าหยิกหน้างอเครียดทุกข์จังเลยภาษากายของคุณมันส่งให้เจ้าจิตใต้สำนึกไปดึงไฟล์ข้อมูลที่เป็นเชิงลบกลับเข้ามาหาคุณคุณจะรู้สึกทำไมชีวิตฉันแย่จังเมื่อก่อนฉันก็แย่แบบนี้เดี๋ยวนี้ทำไมแย่กว่าเดิมและอนาคตฉันจะแย่หรือเปล่าเห็นไหมคะไฟล์ข้อมูลที่เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณกำลังทำงานกับคุณคำถามคือแล้วภาษากายคุณตอนนี้กำลังสั่งให้จิตใต้สำนึกของคุณเปิดไฟล์ไหนเพื่อทำงานร่วมกับคุณในตอนนี้ดังนั้นการยิ้มและหัวเราะนะคะนอกจากจิตใต้สำนึกจะหยิบไฟล์ข้อมูลชุดที่ดีมาให้กับคุณแล้วมันยังทำให้คุณได้หน้าเด็กลงการหัวเราะทำให้คุณมีจินตนาการและความคิดเริ่มสร้างสรรค์และที่สำคัญค่ะคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนนะคะที่เขารู้สึกรักและเอ็นดูคุณให้เข้ามาหาคุณคุณเปรียบเหมือนดอกไม้ที่หมู่ผึ้งอยากจะดอมดมคนที่มีความสุขมากหัวเราะมากๆย่อมเป็นที่รักของผู้คนย่อมเป็นคนที่สร้างแรงดึงดูดและทำให้ผู้คนเข้ามาหาเขามากยิ่งขึ้นดังนั้นนอกจากการยิ้มหัวเราะจะให้ประโยชน์อย่างที่ครูบอกมายังทำให้คุณมีเสน่ห์รายวันอีกด้วยดังนั้นฝึกฝนตัวเองนะคะยิ้มให้เยอะหัวเราะให้มากอย่าไปหัวเราะต่อหน้าใครแบบโอ้เหมือนเราแบบไปสำหรับหน้าใครอย่างนั้นไม่เอานะยิ้มในที่นี้หัวเราะในที่นี้หมายความว่าเรามีพลังที่เป็น positive thinking นะคะหรือแนวคิดด้านดีให้กับตัวเราเองอย่างน้อยก็ยิ้มและหัวเราะให้กับตัวเราว่าเรามันเจ๋งสุดๆในทุกๆวันวันนี้นะคะครูสร้างคอร์สที่ดีที่สุดในโลกไว้ชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกคุณสามารถขอเรียนรู้ฟรีนะคะคอร์สนี้มูลค่า แปดหมื่นเก้าพัน บาทจะทำให้คุณยิ้มเก่งหัวเราะง่ายขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นเป็นที่รักของคนง่ายขึ้นด้วยคุณเพียงแค่เรียนวันละหนึ่งคลิปแล้วทำค่ะเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับการทำงานของคุณคุณจะรู้สึกเลยว่างานที่ทำมันโฟล์ขึ้นมันดีขึ้นแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็มีแต่คนดีๆเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้นไปฝึกฝนนะคะขอฟรีได้ตรงนี้เลยขอให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันสวัสดีค่ะ